อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ อวดวิถีชีวิตที่อเมริกาปลูกผักริมรั้วบ้านน่ากินมาก ยังจำเธอได้ไหม สำหรับอุ้มศิริยากรอดีตนางเอกดังย้อนกลับไปช่วงยุค เก้าสิบ เธอสวยฮอตและโด่งดังมากมีผลงานการแสดงถ่ายแบบมากมาย เมื่อวันเวลาผ่านไปปัจจุบันเธออายุ ห้าสิบ ปีแล้ว และได้หันหลังให้วงการบันเทิงแต่งงานมีครอบครัวและใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้อุ้มศิริยากรยังคงอัปเดตเรื่องราวชีวิตส่วนตัวให้แฟนคลับได้ติดตามกันให้หายคิดถึงในอินสตาแกรมอุ้มศิริยากรตลอดล่าสุดเธอได้อวดภาพลักษณ์ไว้เลขห้าหน้าสดใสไร้การเสริมเติมแต่งเข้าสวนผักหลังบ้านดูผลผลิตที่ปลูกเอาไว้สวยงามน่ากินทีเดียว This is how I harvest and dry my garlic. Next reel I'll show you how to braid them. เก็บกระเทียมกัน เดี๋ยวรีวหน้าจะมาถักเป็นเปียให้ดูนะ